ถ้าผมกลับต่างจังหวัดเนี่ยจะอยู่ที่บ้านกับครอบครัวครับ
ที่ไหนอะจังหวัดอะไรอะ
จังหวัดน่านครับ
จังหวัดที่ใกล้ที่สุด
มีอีกหนึ่งจังหวัดที่ไกลกว่า
อะไรจังหวัดอะไรจ๊ะ
นู่น เราชอบขับรถทำบุญตอนกลางคืนเพราะเขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาจะชอบลงประทับตอนกลางคืนแบบก็ขับไป ปิด
ปิดคือตดเหรอ
ไม่ใช่
จะมีครั้งหนักสุดโดนตะโกนใส่หน้าแบบกรี๊ดกรี๊ดใส่หน้า อะไรประมาณเนี้ยพี่ที่รู้จักกันก็บอกว่าประตูห้องนอนเราอ่ะมันตรงกับประตูห้องน้ำแบบพอดีเป๊ะเลย เราอาจจะรับสิ่งไม่ดีเข้ามาในห้องนอนเงี้ย
แต่ว่าประตูห้องนอนกับประตูห้องน้ำอ่ะมันตรงกันใช่ป่ะเธอถอดประตูห้องน้ำออกไปดิเวลาอึเวลาฉี่เขาก็เห็นหมดเท่านั้นเอง
ออกให้หมดเลยประตูไม่ต้องติดมานะ
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าเธอได้เตรียมหัวใจเว้นที่วางเอาไว้ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเว้นที่วางเอาไว้ เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเว้นที่วางเอาไว้ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเว้นที่ว่างเอาไว้เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว ใครไหวเราไม่ไหวใจมันหายอยู่มันเองน่ารักขนาดนี้จะไม่รักได้ยังไง ถ้าที่ฉันคิดเธอก็คิด งั้นช่วยกระชับเข้ามาชิด รักกันให้เต็มฟี หัวใจ
ครับผมพร้อมมาก
แต่ผมไม่พร้อมเลย
ฝากด้วยกับฮิปปี้แลนด์ของเราทั้งสองใครที่ยังไม่มีบัตรนะฝากซื้อด้วยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ใช่ครับใครที่ไม่มีเก้าอี้ก็เอาซื้อมาให้มันถือมาให้มันยืนด้วยนะครับหนักหลังมากเลยตอนนี้แต่ว่าเอาจริงฮะ แลนเรายังไงก็สุดยอดอยู่แล้วรีบซื้อ
เฮ้ยเอาให้มีพลังหน่อยดิแบบฮึบ
รีบซื้อไว้เฮ้ย
เฮ้ยรีบซื้อนะครับ ตอนนี้บัตรยังไม่เต็มแต่ใกล้แล้วนะครับ
อ๋อ
ทุกคนอย่าช้าไปมากกว่านี้นะครับ
ถูกต้องครับรีบซื้อแล้วก็รีบลงจากหลังผมด้วยครับตอนเนี้ย
อ๋อ
ไม่ที่พี่ปี้ต้องแบกพี่ปาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่มีที่นั่งเหลือให้นั่งแล้วเปล่าวันจริงอ่ะ
เอางั้นก็ไม่ต้องซื้อแล้วฮะที่นั่งเต็ม
เอ้ยเฮ้ย
เออไม่ซื้อสิซื้อสิ
อ๋ออะไรนะเอาซื้อ
ซื้อไงวันจริงจะได้ไม่มีที่นั่งไง
ถูกต้องครับอยากให้ทุกคนได้เห็นความสำเร็จในครั้งนี้จริงๆนะห้ามพลาดเลยครับ
อ่า ความสำเร็จของ
DMD Land
จู้
เอออุ้ยวันนี้สามัคคีกันแปลกๆ
ให้สามัคคีเหอะมันไม่ค่อยมา
<laughs> เขามาตลอดจ้าเป็นความลับโชว์เขามีเซอร์ไพรส์เยอะเอ
ไม่ต้องพูด ผมมาตลอด โอ้ยผมเซอร์ไพ้รส์เซอร์ไพรส์
ย
ปี้มึงทำอะไรให้มันแข็งแรงหน่อยดิแบกกูแค่นี้มึงหมดแรงแล้ว
คนซ้อมอ่ะ โอ้ยนี่จะหายใจไม่ไหวแล้วลงเถอะ
โอเคครับ
เจอกันอีก3 วัน
เจอกัน 3 วันสุดท้ายแล้วครับ
3วันสุดท้ายครับเต็มที่พวกผมสดใสร่าเริงมากบ๊ายบาย
มีคนลืมกระเป๋าไว้ข้างนอกครับนี่
괜찮아. <laughs> 괜찮아. <laughs> 괜찮아요. 괜찮아. 괜찮아. 괜찮아요.
ปลาร้าหนึ่งคำนี้แม่ขอได้ไหมนี่ จิ้มปลาร้า
คันแสบกะว่าโฮบ่แสบกะว่าโฮข่อยสิเอาสะเดาให้นำคมอำลำแห่งคักกว่าเก่าเอาเฮาเอาเอาเหล่าอีกมเอาเฮาเอาเอาเหล่าอีกมเอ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 าเอาอีกม ย้ายกันไปย้ายกันไปยินใบไว้เหล่าขาวเหล่าแดงมามาอีหลากำแพงกินแล้วมีแหงยาวยาวกินเฮากินเฮากินเฮากินกินเฮากินเฮากินเฮากินอีสักจอ
มองให้เห็นจิตว่ามันกำลังคิดกำลังนึกกำลังปรุงอะไรอยู่กำลังแต่งอะไรอยู่ เห็นมันแล้วก็จับมันไว้ ให้มันอยู่กับที่ซะ อย่าให้มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งต่อ
เจนหนึ่งสู้ No photo. No photo.
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผันกัน ขอโทษด้วยครับถ้าละวานไปแสดงความรักไปติดที่กล้องใคร
เอ้ยคอนเสิร์ต EP แลน2วันที่เท่าไหร่
13
3แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่9 4 วัน
อีกไม่กี่วันแล้วนี่ใครไปบ้าง เราไป แล้ว
ก็ไปเห็นเขาบอกมีโชว์พิเศษเต็มไปหมดเลย
เตอร์ไปเปล่าเตอร์ไปเพราะเตอร์ก็ต้องขึ้นโชว์ด้วย
ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
อยากดู
อ๋อแบบว่าแบบแค่อยากไปดูเฉย
อยากดู
ทุกคนไปกันหมด
อยากดูก็ต้องไปซื้อบัตรนะครับผมที่ไหนดีครับ
ไทยทิเก็ตเมเจอร์
แล้วพวกเธอ ไปดูพวกเราหรือเปล่า
ไปเปล่าพวกเธอจะมาดูพวกเราเปล่า
ไปกับเราเปล่า
ถ้าไม่มาเราไม่ขึ้นนะคอนเสิร์ตอ่ะ
จริง
ไม่
เพราะเราขึ้นเลยอยู่
ใช่แต่คือที่พูดแบบนี้คืออยากให้มากันเยอะๆอยากจะให้แบบเต็มทุกที่นั่งเลยใช่ครับ
พวกเขาไม่กังวลเกี่ยวกับอะไร พวกเขาไม่มีปัญหาแต่อย่างใด พวกเขาไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆในจิตใจหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของชีวิต <laughs> เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขาเต็มไปด้วยความสุขและความสุขและไม่มีข้อสงสัยใดๆเลย พวกเขามีแต่ความรักไร้เงื่อนไข
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวพอได้ยินเสียงปืนปุ๊บเราต้องเริ่มวิ่งแล้วนะ
โอเค
มึงเลขเบอร์อะไรอ่ะ
ของผมอ่ะเบอร์เนี่ย307
เออกู308ไปเดี๋ยววิ่งพร้อม
เตรียมตัววิ่งหน่อยค่ะ
วิ่ง10 โลมา
ไหนท่าเตรียมพร้อมคะ
อันนี้มันชุดการซ้อม
ขอท่าเตรียมพร้อม
คือ one two one two call up
one two call
อะไรแล้วไปพร้อมลุย
ไม่ spoil เพลงหน่อยหรอ
อะไรนะ
เอาเป็นว่าพวกคุณอ่ะคนไม่ติดเก้าอี้แน่นอน ทุกคนจะต้องลุกขึ้นมา
ฮะอะไรครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ดิคือเชื่อผมเถอะว่า เพลงผมว่าผม spoil จริงๆนะ5 นาทีเต็ม ผมเหนื่อยคุณต้องเหนื่อยกว่านะ
หมายถึงทั้งคอนมีแค่5หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เพลงผมเพลงคู่ผมอะ5 นาทีนะเยอะที่สุดในบรรดาทุกแลนด์
ถูกต้องแต่ขอเต้นให้สุดแล้วกันใครมีแรงเท่าไหร่ก็ใส่มาให้หมด
โย
แล้วเพลง
นี่อวดหน่อยโอ้โห
เป็นไง
คู่อื่นเขา spoil เยอะมาก
จริงเหรออันนี้คือต้อง
ไม่จริง
spoil แล้วใช่ปะ
ไม่จริง
ไม่จริงโอเค
<laughs> หลอกถาม
บอกว่าเพลงคู่ของพวกเรานะครับ unit คู่เรานะใช้คำว่า unit แล้วมันแปลกว่ะ
ทำไมถึงใช้คำว่า unit อ่ะ
ไม่รู้ติดมาจาก Boyfriend
มันน้ำแข็งมาเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
ติดเป็นน้ำแข็ง
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยผมยิ่งชอบ Frozen อยู่ด้วยนะ
เออ
เฮ้ย
ช่วงนี้ผมพูดอะไรไม่ออกเลย
ทำไมอะครับ
ตื่นเต้นไง
ใช่ ขอบคุณมากครับ
ครับเป็น
ตื่นเต้นมากแล้วก็รู้ตัวแหละว่ามันออกมาฟ้าผ่าแน่นอนสุดยอดมากใช่เดี๋ยวดูจังหวะดูอะไรหลายๆอย่างทุกคน
อ่า เอ้ยแสดงว่าไทยแลนด์อันนี้มี keyword แล้วมีน้ำแข็งแล้วก็มีฟ้าผ่า
ใช่
ว่าจะแม็กมา
เอาแมกมาไม่ใช่ของพี่มาร์คหรอ เหลืออีก3 วันแล้วนะครับทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวพวกเราจะเต็มที่กันสุดๆนะครับผมพร้อมไหมครับคุณทอมมี่
ครับ ครับ พร้อมมากๆครับเนี่ยพร้อมที่จะเจอทุกคนแล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ไทยแลนด์นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้เรามีทูด้วยนะครับ
ใช่
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจ โอ้ใครไหวเราไม่ไหวใจมันให้ดูมันดี น่ารักขนาดนี้จะไม่รักได้ยังไง มันโดนเธอเล่นสนที่ใจทุกทีมันดีใจที่มีแต่เธอทุกวัน รักเธอผ่านต้นปี ท้ายปี แค่ใกล้เธอวันไหนๆก็ lucky ใจฉันเต้นเหมือนในนั้นมีปาร์ตี้เธอทำให้ฉันไม่ lonely ได้มีเธอคนอย่างฉันก็ happy คิดอยู่เสมอถ้าได้เจอก็คงดีแอบคิดในใจให้มาอยู่ข้างๆดีนับถอยหลังให้ได้เจอกันบ้างดีวันนี้ตอนนี้อยู่ด้วยกันนะ โอ้ใครไหวเราไม่ไหวใจมันให้ดูมันดี น่ารักขนาดนี้จะไม่รักได้ยังไง ถ้าที่ฉันคิดเธอก็คิดงั้นช่วยกันชักคงมาชิดรักกันให้เต็มที่ หัวใจ ไหมวันอะไรเธอก็สำคัญของขวัญที่มีค่ากับฉันมากมาย ฉันคืนกล่องหัวใจ ให้เธอ โอ้ใครไหวเราไม่ไหวใจมันให้ดูมันดี รักกันให้เต็มฟรี หัวใจ โอ้ใครไหวเราไม่ไหวใจมันให้ดูมันดี น่ารักขนาดนี้จะไม่รักได้ยังไง ถ้าที่ฉันคิดเธอก็คิดงั้นฉันก็ชักเข้ามาชิดรักกันให้เต็มฟรี โอ้ใครไหวเราไม่ไหวใจมันให้ดูมันดี น่ารักขนาดนี้จะไม่รักได้ยังไง ถ้าที่ฉันคิดเธอก็คิดงั้นฉันก็ชักเข้ามาชิดรักกันให้เต็มฟรี หัวใจ รักกันให้เต็มฟรี หัวใจ
ก่อนไปทำภารกิจในวันนี้นะครับผมพี่มี mini challenge ให้น้องๆมาทำกันก่อน
ตอนแรกก็แบบไม่รู้ไงว่าเขาจะพาไปทำอะไรก็คิดว่าอาจจะพาไปเดินเล่นแล้วก็อาจจะไปกินข้าวก็ได้
ผมไม่น่าจะชนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดใช้กำลัง
แล้วพี่จะมาบอกโจทย์ภารกิจประจำวันในวันนี้นะฮะก็คือ Action and Reaction ส่งรับจับอารมณ์นะครับ
แล้ว
น้องก้องก็ต้องมีคู่อีกคนหนึ่งอะ ไม่เอา
ที่แรกก็อยากชนะครับ เพราะว่าอยากได้สิทธิพิเศษบ้าง
ท้าทายครับท้าทายตัวเองเพราะว่าน่าจะยากอยู่
เราก็ทำตัวไม่ถูกไงครับ รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบว่า ต้องเครียดขนาดนี้อย่างเงี้ยครับ
พอได้แบบลองมาทำดูแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นดาบสองคมอะ
พี่เก่งเขาเนี่ยป่วยครับผมเขาไม่สบาย ผมก็กังวลนะครับว่า คลาส acting อ่ะเขาจะไหวไหม
ผมก็พยายาม สู้แล้วพี่ มัน
พี่แม็ก ดูคลิปอาหารอีกแล้ว ดู
อยากกินปู อะไรนะปูดองกระดองปูไข่ดอง
ปูไข่ดอง
แซลมอนดอง
โอ้ยดูทำไมไม่ต้องดูหรอกดู
ฝากลูกหน่อยนะคะ